สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะสำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ครับผมราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับ อี พีนี้เราลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมเผื่อจะถูกใจองค์ไหนกัน นะพี่นะอ่าถูกใจองค์ไหนก็จับคู่กันมาได้เลยครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะหนึ่ง เป็นพระเจ้าสัวนะพี่นะองค์เนี้ยจะเป็นพระเจ้าสัววัดเวรุราชินอ่ะกรุงเทพนะพี่นะจะเป็น อ่าเขาเรียกเนื้ออะไรหินหยกแกะอะไรเนี่ยนะ ผมได้มาสององค์อ่ะเป็นหลวงพ่อคูณปลุกเสกด้วยนะพี่นะปีสามหกครับผม องค์เนี้ย เนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่นะเนี่ย เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมเป็นเจ้าสัวเขาเรียกรุ่นเจ้าสัวพันล้านครับผมเนี่ยวัดเวรุราชินครับผมเนี่ยกรุงเทพมหานครนะพี่นะเนี่ย เป็นเนื้อหินหินหยกแกะนะพี่นะเนี่ยองค์นี้เขาจะปิดทองมาด้วยครับผมเนี่ย จะมีองค์ไม่ปิดทองกับปิดทองนะองค์นี้จะปิดทองหมายเลขหนึ่งครับผมเผื่อพี่อ่าพี่พี่ท่านใดชื่นชอบครับผมเนี่ย หลวงพ่อคูณปลุกเสกครับผมรุ่นนี้ปีสองห้าสามหก ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะแบบเนี้ย สองร้อยบาทครับผมนี่หมายเลขหนึ่ง นี่ต่อไปมันเป็นหมายเลขสองนี่ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะแต่องค์นี้คือ จะไม่ได้ปิดทองนะเห็นไหมนะ เป็นศิลปะการแกะแบบว่าแกะจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะพี่นะเนี่ย นี่ องค์นี้หมายเลขสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มระฆังหมายเลขสาม องค์นี้พระซุ้มระฆังครับผมหมายเลขสามครับผม สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นเหรียญระฆังสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมนี่เป็นหมายเลขสี่นะพี่นะนี่เป็นเหรียญระฆังสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลขห้า นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้าครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขหกนี่แบบนี้จะเป็นทางทางใต้หรือเปล่าเราพี่นะนะปิดตาแบบเนี้ย นะครับ หมายเลขหกนะพี่นะองค์นี้ นะครับ เนี่ยเหมือนคล้ายๆดอกจันตรงหัวเข่านะพี่นะ เนี่ย นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งครับผมนี่หมายเลขแปดครับผมนี่ ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้งนะพี่นะนี่ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขแปดครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตครับผมหมายเลขเก้าครับผม นี่หลวงพ่อโตนะพี่นะนี่องค์นี้หมายเลขเก้าครับผม นี่ครับนี่ หมายเลขเก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบจะเป็นอ่าหลวงพ่อเงินท่ามะไฟครับผมนี่องค์นี้หมายเลขสิบ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟครับผม อ่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะวันนี้ก็สององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม นี่ นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขสิบเอ็ดครับผมนี่ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขสิบเอ็ด ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบสองครับผม นี่ องค์นี้เป็นตลับปิดด้านหลังนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นะครับผมเนี่ยองค์นี้หมายเลขสิบสองครับผมเนี่ยแกะให้ดูเลย อันนี้เป็นตลับปิดด้านหลังนะพี่นะเดี๋ยวผมค่อยใส่คืนให้ที่หลังนะพี่นะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับในองค์นี้หมายเลขสิบสามครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสามต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบห้า นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบหกตรงนี้เป็นเนื้อพวกเนื้อว่านเนื้ออะไรอ่ะ เนี่ย มันเป็นตาด้านหลังแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นะครับองค์นี้หมายเลข สิบหกนะพี่นะ นะครับ เป็นตาด้านหลังแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบเจ็ดครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน หมายเลขสิบเจ็ดครับองค์นี้ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่นะอ่ารุ่นมหาเฮงวัดอ้อมลมนะพี่นะคลองคูนครับผมสะพานหินนี่เป็นเหรียญแบบนี้นะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลย นี่เป็นเหรียญมหาเฮงปีสองห้าห้าเจ็ดครับผม นี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้าต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบก็เป็นเหรียญหลวงพ่อหวันครับผมรุ่นกำรุ่นมหาบารมีแปดศูนย์นี่ชุดกรรมการนะพี่นะนี่ ได้มาเป็นพร้อมกล้องเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นงานหน้ากากนะพี่นะ เนี่ยครับ น่าจะเป็นงานหน้ากากนะพี่นะ เนี่ย บารมีแปดศูนย์ครับผม นี่เหรียญสวยๆเลยครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ข้างหลังอาจจะเป็นหนุมานแบบนี้นะ นี่ต่อกอไก่นะพี่นะกรรมการครับผม ปีสองห้าห้าเจ็ดครับผม นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะอ่ารุ่นสุดท้ายครับผม รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมนี่ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมครับผม นี่รุ่นสุดท้ายครับผมปีสองห้าหนึ่งแปด สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นสมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกลวยรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกลวย รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้ จับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะคู่ละสามร้อยบาทครับผมถูกใจหลายองค์มีส่วนลดกันอีกเหมือนเดิมครับผม นี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมนี่ข้างหลังจะเป็นช้างสามเสียน รายการที่ยี่สิบสี่นะไม่ได้เหรียญนี้ จุฬาลงกรณ์ครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นสมเด็จอ่า วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะพี่นะเนี่ย ตรงเนี้ยสวยๆเลยครับผมเนี่ย เนี่ยรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ ตรงนี้ เนี่ยสวยมากเลยนะองค์เนี้ย สวยพี่ท่านใดชื่นชอบครับผมเนี่ยดู นะฮะมวลสารสวยมากเลย ตรงนี้ นะครับนี่ข้างหลังจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะพี่นะ นะครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ยี่สิบหกครับผม เหรียญหลวงพ่อแดง รายการที่ยี่สิบหกครับ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเขาเรียกอะไรลูกอมถักเชือกนะพี่นะเนี่ย เนี่ย ลูกอมถักเชือกแบบนี้นะพี่นะเนี่ย รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระหูยานรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นะพี่นะนี่เป็นพระหูยานรายการที่ยี่สิบแปดครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นพระร่วงอ่าหลังรางปืนนะพี่นะนี่ รายการที่สามสิบครับผม นี่ครับรายการที่สามสิบครับผมสองร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ